นี่พี่น้องไข่ เด้อพี่น้องเด้อ คำแรกแหกมานนี่ มา กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อเนาะกับแก้วตาสกินเฮดคือเก่าพี่น้องเลย มื้อนี้แก้วตาก็ กลับมาเป็นเมนูเส้นนี่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเส้นก็ เส้นไวๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ลวกผักกาดดอกเนาะนี่มัดหนึ่งพี่น้องเลย เป็นอาหารแรกเนาะคิดยากแล้วบ่ได้กินดนพี่น้องเลย อืม แก้วตามีไข่สองหน่วย แก้วตาลวกเด้อบ่ฮะ มันหาว่ามันสิสุกคนบ่ โอ้ สุกคนละพี่น้องเลย อืม แก้วตาว่าสิลวกใส่ เขาล้นเขาเล่แต่ว่ามันสุกคนละ ลืมพี่น้องเลยลานแล้วแนวเฮ็ดลานแล้วแนวก็เลยลืม <laughs> กะยะเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮ็ดลานแล้วแนวก็จนลืม ก็สิลวกคัก มามาพี่น้องพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงนำกันนี่ นี่พี่น้องไข่ มีผักพริก จี้เนี่ยเนาะแต่ว่าจี้แต่เช้าจนดับนะพี่น้องจักสิกินได้บ่ได้เด้อ ก็ตาก็ ค้างไว้แต่เช้าจนลืม หลายเมนูคนละ เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นก็เลยลืมเนาะพี่น้องเนาะนี่ กับไข่สองหน่วยแล้วก็ผักเนาะพี่น้องเนาะ ตุยตุยตุยกินน้ำกันเด้อพี่น้องนี่ โอ้นี่เห็นไข่แดงนี่ ว่าสิเอา เดือนนี้หน่อยนึงมันบัด จัดลายเครื่องลายแนวลายอะไรแนวก็ลืมเนาะโอ้ย ว่าสิเอาแบบมันเปียกๆก่อนนี้หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อย่ามันละ อย่ามันพี่น้องเลย มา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 กินน้ำกัน เด้อพี่น้องเด้อ คำแรกแหกมาน นี่ มา อืม พอดี อืมไข่ ผู้อากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะคู่มือเนี่ย เมนูเส้นอีกแล้ว <laughs> ว่ากัน กินอย่างก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะกินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเนาะ <laughs> เบิ้ง อันที่จริงก็แต่เช้ามันเดินเด้อน้องเด้อ จนไหม้หมดแหละ แก้วตา สโลว์เสลงลืม ชิมกะปิ อืม อืม สามหน่วยเลย อืม มันอย่างวะนี่วะ อืม เผ็ดล่ะ อืม กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนก็ยังฮ้อนพี่น้องเลยโอ้ เอาเลย นี่บุดนกับสงกรานต์แล้ว อากาศสงกรานต์แน่นอน เมื่อบ้านเนาะน้องเนาะปีใหม่เนาะ จะตายที่เมื่อบ้านคิดในใจอยู่เลย เมื่อบ้านสงกรานต์เป็นที่เมื่อเล่นปากทำ อาบน้ำร้อนเชียงไผ่เนาะอาบน้ำเย็นๆจากสามสี่มือนี่ <laughs> เพราะว่า ทำร้อยเชียงไผ่กับบริไกลจากตัวเมืองเนาะพี่น้องเนาะ สิบสี่กิโลเมตร บุเดียว แล่นรถกับประมาณสามนาทีหรือสามสิบนาที ถ้าเราจะตากันผู้อื่นประมาณสิบนาทีนี่แหละพี่น้องฮอด มาเด้อ งบงบในการกินกับบ่หลายมื้อนี่ ประมาณสี่สิบบาทนี่แหละเธอกับฮอดสามสิบปลายบาทพี่น้องถ้าเป็นเงินกีบกับ ไข่กับสองหน่วยกับสี่พันเนาะ มีนี่ก็เจ็ดเป็นสิบเอ็ด อ่ะ ไข่มีไปไว้กับ ห่อหนึ่งหรือปะทงหนึ่งเนาะสามพันห้า ก็เป็นเจ็ด ไข่เป็นสิบเอ็ด ใส่ผักอีก อ่าห้าพันกีบ อ่ะตกตกอยู่สิบปลายพันหนึ่งพี่น้อง ในนี้ได้อยู่ในเมืองพี่น้อง กินไปเดียวอยู่ผู้เดียวเนาะ ข้ามหนึ่งก็รับสิบปลายพัน ไข่ นอนกลางคืนก็ฮ้อนเลย เจ้าตาบุมีมุ้งเนาะ นอนก็ ขันมอดปัดยุ่งครบ เปิดปัดชีหนาวๆเลยตอนดึกดึกๆอ่ะเปิดพัดลมก็ แม่ตาก็คิดอยู่ว่าหลายคนต้องมักกินเส้นคือแก้วตาอยู่ หืม หืม มันเพชรบอกคอกัดเด้อมันไหม้แล้วพี่น้อง อืม ค่าในยูนกินขึ้นหมดเนาะพี่น้องเนาะขึ้นราคาหมด บ่ขึ้นไม่แน่เดียว เงินเดือนเงินเดือนเงินเดือนบ่ขึ้น อืม หมดเลยเนาะพี่น้อง จะตายเฮ็ดพอดีกินเนาะพอดีให้มันหมด ให้พอดีงาม อู้นัวเลย นัวแล้วก็หอมเนาะ แก้วตาใส่สูตรน้องสาวเพิ่นบอกพี่น้องไอ้ ต้มมีไวๆนะ เพิ่นบอกว่า อ่ะผมก่อนเพิ่นบอกว่า ให้เอาน้ำมันลงใส่หม้อหน่อยนึงเอากระเทียมทับกระเทียมน้ำมา คั่วมันหอมเนาะหอมแล้วก็ เอามาเพชรเจียวนะลงไปคั่วน้ำตื้มหน่อยนึง แล้วก็ เอาน้ำลงไปใส่ ให้มันพดเดือดๆแล้วก็เอาไข่หน่วยหนึ่งมาตีกระตาตีหน่วยหนึ่งเลยไข่เนาะ ลืมบอกเลย ตี แล้วก็กระตาก็ต้มไข่ใส่น้ำ คักสมคำเพิ่นแนะนำเลยพี่น้องเลยหอมแล้วเรากินเนี่ยมัน หอมกระเทียมเขายำกุ้ยกุ้ยหอม หมดพี่น้องเลย เอา ไปรับคลิปนี้กับบไดมีอย่างไรเนาะ อ่าไวๆเนาะสองห่อสองถุงพี่น้องเลย คิดอยากกินแบบนี้นะเมื่อนี้ก็บริหนึ่งเขาดึงน้ำเนาะก็เลยกินแบบนี้เอา ดังสบาย <coughs> แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะที่ติดตามแก้วตามาตลอด พี่น้องเลย แล้วก็ภาคผู้ที่รับชมไม่เลยเด้อภาคกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไป ให้แก้วตาไปตลอดนั่นแหละแล้วก็ผู้ติดตามผ่านมาแล้วก็ขอให้ ติดตามตลอดไปแล้วก็ รับเบิ่งคลิปของแก้วตาเนาะถ้ามีโฆษณาขึ้นมากอะ ขอละบ่ให้เลื่อนพลาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของรายได้เนาะ ของ ทาง YouTube นะ เข้าในโฆษณาเป็น อันใดอันหนึ่งก็เป็นเงินเป็นคำมาแล้วพี่น้องเลยแต่แก้วตาก็บ่ทันได้พัน อันเขียนเงินของเพิ่นดอกแต่ถ้ามีโฆษณาขึ้นก็บ่อยากให้พลาดนั่นแหละพี่น้องเลยให้พี่น้องกดเบิ่งไปแล้วอดเอา โฆษณาขึ้นมาก็อดอดเบิ่งไปหน่อยนึงพี่น้องเนาะครับตัวไหนมันข้ามบ่ได้ก็บอกให้ข้ามแล้วให้เบิ่งไปแล้ว เอ้า ลาพี่แล้วน้องละเว้าลาพี่น้องสิสั่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาแล้วบัดนี้ได้ บ๊ายบาย สบายดีทุกคน